เข้าหมายเดิมกันก่อนเลยหมายรวย ตรงไหนวะ นี่หมายร่ำรวยครับผม หมายร่ำรวย หมายร่ำรวยครับ หน้ามีครับ ตรงนี้น่ากัดมากเลยครับ ลองตีเค้นๆไปก่อนสักสามสี่ไม้ครับเพื่อมีตัวออกมา <coughs> อุ้ย กัดน้ำกระจายเลย หมายนี้เด็ดจริงครับเด็ดแบบ เด็ดเหมือนเด็ดพริกเลย นี่ครับมามามา มันจะมีไซส์โลไหมเนาะหมายนี้ มันดูหน้ามีตัวใหญ่ครับ เฮ้ย อะไรอะไรอะไร ผมแค่ถ่ายตั้งหลักครับอย่านะ อย่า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  คุยกันดีๆก็ได้ คุยกันดีๆ ขอตกปลาหน่อย ขอตกปลาหน่อย เออขอตกปลาหน่อยดีมากดีมาก เฮ้ยขอตกปลาหน่อย เมื่อเมื่อเช้ามันไม่มานะ อะไรวิหลังอานด้วย ของแท้เลยเนี่ย งานเข้าเลย เฮ้ยกัด โอ้กัดไม่โดน โอ้ยกัดดังดุบ กัดไม่โดน โอ้โห โอ้โหตัวสวยด้วยนะ ขัดโคตรสวยเลย กัดไม่โดน โอ้โห ร้อยใหญ่ใหญ่นี่ไง ปลาโล เรียบร้อยฮะ โอ้ใหญ่เว้ย ตัวนี้ครึ่งโลครับเต็มปาก นี่ครับ สีใหญ่ ครึ่งโล แต่ผมว่าปลาคอกว่ะ อืมปลาคอกแน่ ปล่อยดีกว่าครับตัวนี้ เปิดร้านล็อกก่อนเดี๋ยวสะบัด ใหญ่เนี่ย ปลาคอกปะวะ มันอยู่ใกล้คอกอ่ะ ปล่อยดีกว่า เพราะผมว่าปลาคอก ปล่อยปล่อยปล่อย แต่มันกัดดุมากเลยเหมือนไม่ใช่ปลาคอกเลย กัดดุจัดเลยดูดิเต็มปากเลย โอ้ เออไปไหนล่ะ ปล่อยดีกว่า ครับ สวยๆเลย ปลาคอกแน่ๆ ปล่อยเนาะ มันจะสีมันซีดว่ะ จะตายไหมเนี่ย ดูก่อนเลือดออกไป เลือดไม่ออกนะไป ไปไปไป ปลาคอกปลาคอก น่าจะปลาคอก ไป โอ้โหกัดอย่างดุเลยปลาคอก อืมฟันโคตรคมอ่ะ เจอปลาใหญ่เป็นปลาคอกโอ้ยตูม อุ้ยดุเว้ยดุเว้ย สันนิษฐานเลยปลาคอกแน่นอน ว่าเมื่อกี้มันกัดอะ มันกัดแบบกัดไล่ด้วย มันไม่รู้อ่ะ มันอยู่ใกล้คอก มีตัวอื่นไหมที่มันไม่ใช่ปลาคอกอ่ะ ไม่ใช่แน่นอน เราไปดูหมายอื่นมั้ง อืม หมายนี้เบื่อแหละ ได้คลิปพอค่อยขากลับค่อยมาซ้ำใหม่ ไปลุยเขาใหม่ไหม น่ามีน้ำไหลๆ ตรงนั้นหลบน้ำด้วย น่ามีจัด เรียบร้อยหนึ่งแต้ม